สวัสดีครับ ผมนายตะวันทอง วันนี้จะมารีวิวสินค้าแผ่นเกม Station 4 หรือที่เรียกกันย่อๆว่า PS4 ครับ ของผมก็จะเป็นการรีวิวแผ่นเกม Jump Force นะครับ นี่นะครับ รูปร่างกล่องก็เป็นอย่างนี้ นี่ ด้านหลังกล่องสวยงามมากเลยนะครับ ข้างในก็นี่แผ่นเกม ส่วนข้างหลังแผ่นก็ ไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นไงครับ ใสมากเลย ครับแค่นี้ครับ ส่วนวิธีการตรวจสอบหรืออะไรต่างๆ ก็นายธีรพงษ์ขำแจงก็ได้ทำไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ ส่วนผมมันก็จะมามีรีวิวการเล่นหรือ gameplay ของเกมนี้นะครับ เข้าสู่ช่วง gameplay ครับ ก็จบ ลงกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเกม Jump Force และ gameplay ของเกม Jump Force นะครับ ถ้าสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจจ่ายเกมช็อปนะครับ จะลงประมาณ วันจันทร์หน้ากับเกม One Piece ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จบกันแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ